ปรินน่ะบอกเพื่อนๆว่าพาตัวเองไปอยู่กับทำเลทองของชีวิตนะบทที่1ของคลาสเกมชีวิตนะคะ แล้วคุณสถิตเสถียรนะคะคุณอย่าพาตัวเองไปอยู่ที่ทำเลเสื่อมโทรม คุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่สนามพลังงานที่มันเป็นพลังงานที่ดีอะ ถ้าเป็นทางโลกก็ต้องเหลือเฟือร่ำรวยมั่งคั่งเป็นสุขอุดมสมบูรณ์เป็นมิตรนะคะ ถ้าเป็นทางจิตวิญญาณทางหัวใจทางความรู้สึกก็ต้อง มีความสุขพาจิตใจของคุณไปสถิตอยู่กับความสนุกความสุข ความรู้สึกปิติใจความรู้สึกอิ่มเอมขอบคุณ ถ้าใครยังอยู่ในเส้นทางนี้คุณศรัทธาเดี๋ยวคุณพบด้วยตัวคุณเอง อย่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแบบอย่าปล่อยพลังงานสเปะสปะ อย่าแค่ทำอะไรตามลูปไปเรื่อยๆอยู่กับอารมณ์แบบเพลนๆอยู่กับอารมณ์แบบเฉยๆเรื่อยๆคุณต้องพาตัวเองไปคุณกำลังต้องการอะไรที่เป็นเป้าหมายชีวิตนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการทำงานนะคะเรื่องการพัฒนาตัวเอง หรือว่าจะเป็นเนี่ยอย่างการจัดการข้าวของ เพื่อนๆรู้ไหมว่าตั้งแต่ปรินจัดการข้าวของในบ้านออกไปได้แบบ ดูแบบโล่งโปร่งสบายตาด้วยความขอบคุณด้วยความรักนะปรินไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นภาระนะรู้สึกว่าเราทำให้เขาอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย เรารู้สึกว่าพลังงานเราโล่งดีขึ้นมากๆนะคะ เพื่อนๆศรัทธาไป แล้วอย่าเป็นแต่ผู้รับต้องเป็นผู้ให้ อย่าทำตัวขาดแคลนอย่าทำตัวเป็นขี้ขออย่าทำตัวเป็นพวกรอโอกาสนะคะ มีโอกาสทำอะไรดีๆอะไรทำไปเลยไม่ต้องกลัวหมด คิดก่อนคิดให้รอบคอบแล้วก็ทำตามกำลังของเราทำตามความเหมาะสมนะ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะรับรู้ได้เอง เนี่ยค่ะเพื่อนๆคือปรินจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะ ที่เราคุยกันนะคะ คุณพาตัวเองไปสถิต ในพลังงานที่ คุณก็รู้เองแหละว่ามันดี นะพลังงานแห่งความหวัง คุณจะเสพข่าวคุณจะเสพสื่ออะไรก็ช่างคุณจะฟังอะไรคุณจะ เห็นอะไรเนี่ยคุณพยายามอยู่กับสนามพลังงานที่มันมีความหวัง ที่มันมีพลังที่มันทำให้คุณมีความรู้ใหม่ๆที่มันทำให้คุณรู้สึกมันแอคทีฟ พลังงานคุณขึ้นมา ทำให้คุณมีแรงกายแรงใจ คือคุณอยู่กับสนามพลังงานที่ดีมันเหมือนกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้อง แล้วอย่าเชื่อเป็นอื่น อย่าสงสัยเป็นอื่นว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ถ้าผลลัพธ์มันยังไม่ดีพูดได้คำเดียวเลยพลังงานคุณไม่บริสุทธิ์ คุณยังมีติ่งอยู่ คุณยังมีความอิจฉา คุณยังมีความกลัว คุณยังมีความอยาก คุณยังมีความสงสัย คุณยังไม่เชื่อว่ากฎจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คุณยังคิดว่ามันจะได้ไหม มันจะมาเมื่อไหร่ ทำไมมันไม่มาสักที พวกนี้แหละมันเป็นตัวเตะถ่วงให้เรื่องต่างๆมันช้าลง แค่คุณได้รักษาสนามพลังงานนะ คุณหย่อนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องลงไปในจิตของคุณเนี่ย เท่านี้ก็ขอให้คุณรู้สึกเป็นสุขสำเร็จแล้ว ให้คุณรู้สึกขอบคุณหรือรู้ว่ามันไม่เป็นอื่น มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ถึงคุณจะกลัวว่ามันจะเป็นอย่างอื่นแค่ไหนก็ตาม แต่มันเป็นไม่ได้ มันเป็นได้อย่างเดียวคือคุณปลูกอะไรคุณจะได้อย่างนั้น ฉะนั้นถ้าชีวิตคุณน่ะยังมีปัญหาหรือมีความไม่โอเคอะไรทางใดก็ตามอ่ะ คุณก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสนามพลังงานที่มันลบ พลังงานที่มันบั่นทอน คุณอย่าพาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย มันดึงคุณอะ วันวันหนึ่งอะคุณถามคนใกล้ตัวปรินได้ว่าปรินฟังอะไรปรินทำอะไรปรินอ่านหนังสืออะไรปรินใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งใดแน่นอนปรินเป็นคนขี้โมโหนะคะแต่วิธีพัฒนาชีวิตของปรินเนี่ยจะเป็นคนที่ปรินจะไม่ทิ้งพลังงานไปกับอะไรที่เฉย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 เรื่อยๆเปื่อยๆมีความบันเทิงค่ะมีความสุขค่ะ ใช้ชีวิตสนุกค่ะแต่ จะเป็นคนที่จะพาตัวเองไปอยู่กับพลังงานที่มันมั่งคั่งอ่ะข้างในและข้างนอก ปรับคำพูดปรับวิธีคิดปรับสิ่งที่คุณเสพ ปรับ mindset ให้มันได้จริงๆอ่ะ มันเป็นอื่นไม่ได้แล้วปัจจุบันเนี้ยจะบอกให้เลยว่าผลมันเร็วมาก ผลที่เราทำออกไปเนี่ยนะคือมันสะท้อนกลับมาเร็วมากไม่รู้มันระบบเขาเร่งอะไรเหมือนกันแต่มันเร็วจริงๆฉะนั้นเพาะเมล็ดที่ถูกต้องซะ พอเพาะเมล็ดแล้วนะคะรักษาคลื่นไว้ค่ะ คุณรักษาคลื่นไว้ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึก ขาดแคลนรู้สึกกลัวนะคะรู้สึกหวั่นใจ รู้สึกเป็นทุกข์หรือเกิดความสั่นไหวไม่มั่นใจในเรื่องต่างๆก็ตาม มีความหวังไว้เสมอ เชื่อมั่นไว้เสมอ สิ่งที่เราทำมาเนี่ย โอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าจะสร้างฐานจิตมาถึงตรงนี้ได้ พลังงานที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันไม่หายไปไหนค่ะ มั่นใจได้ รักษาระดับพลังงานเอาไว้ เชื่อมั่น เชื่อมั่นการเสกสร้างออกจากพลังข้างใน โลกภายนอกเนี่ย มันอาจจะยังไม่เปลี่ยนไปตามที่คุณ แบบต้องการแบบนั้นเป๊ะๆ แต่ไม่วันนี้ก็วันหนึ่งอะ เชื่อเหอะ จงทำต่อไป ปรินถึงบอกคุณว่าจงโบยบินในดินแดนปาฏิหาริย์ต่อไป เดี๋ยวคุณรู้เอง จงมีศรัทธา ยังคงขอบคุณ ยังคงเมตตา ยังคงดาวหกแฉก อยากได้สิ่งไหนโฟกัสสิ่งนั้น พาตัวเองไปอยู่กับสนามพลังงานนั้นๆ อย่าใช้ชีวิตทิ้งไปกับการอยู่กับลูปชีวิตประจำวัน กินข้าวทำงานหายใจทิ้งไป รอไปเที่ยว รอไปพักผ่อน รอเงินเดือน ไม่มีคุณค่าอะไรในชีวิตมันเหี่ยวเฉา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆ เติมไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ามันจะช่วยคุณในงาน ช่วยคุณในการลงทุน ช่วยคุณในการใช้ชีวิต ทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณก็เติมความเข้าใจทางสัจธรรมจริงแท้ ไม่ใช่สัจธรรมแบบแฟชั่น เอาสัจธรรมแท้ๆเข้าสู่ชีวิต อย่าไปหลงธรรมะแฟชั่น พวกนั้นบางทีมันมีการเหน็บแนม มันมีการส่อเสียด มันมีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ ธรรมะแท้มันจะเมตตา มันจะเข้าใจผู้คน มันจะปิติ มันจะอิ่ม มันจะรู้สึกว่า มันดีกับทุกคน ไม่ใช่แค่ดีกับเราคนเดียว มันดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วก็ไปพัฒนาการทำอาชีพมหัศจรรย์ ใครเขาจะพยากรณ์เศรษฐกิจยังไง โลกเป็นยังไง รับรู้รับทราบ โอเครับทราบ เซ็นชื่อรับทราบค่ะ แต่ก็ยังคงรักษาระดับพลังงานของตัวเองอยู่ เราก็ไม่ใช่อิกนอ ไม่ใช่ไม่สนใจโลกภายนอก ไม่สน4สน8สน รู้ ได้ยิน รับทราบ แต่ยังรักษาพลังงานตัวเองไว้อยู่ เพราะเรารู้ว่า จักรวาลหรือจักรวาลทั้งจักรวาลเราไม่รู้หรอก เอาแค่โลกเราก็พอ โลกของเราอ่ะ จะให้สิ่งที่เท่ากับพลังงานของเราเสมอ ฉะนั้นคุณเลือกได้ คุณเลือกเอง คุณจะเลือกที่จะโบยบินอยู่กับเส้นทางพลังงานศรัทธาปาฏิหาริย์ ความอุดมสมบูรณ์ หรือคุณจะพาตัวเองไปบินที่เพดานต่ำกว่านั้น หรือสูงกว่านั้น เลือกเอง